ครับ
เออ
พี่ก็เลยเสียสละให้เลย
ใช่ครับความจริงก็หิวน้ำนั่นแหละ
จริงอ่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าโชว์ครั้งนี้นะครับเราจะแบ่งเป็นเขาเรียกว่าตามกลุ่ม ที่เราเดินทางกันมา
อืม หุย
ซึ่งเราจะให้โอกาสน้องเด็กที่สุดก่อนนั่นก็คือ Across the Sky
ว้าว
มีเอิญเอิญบอสแล้วก็ไดมอนด์นะครับเราจะส่งให้น้องทั้งสามคนเตรียมตัวกันก่อน
ครับ
อื
ได้เลยครับ
ม
เตรียมตัวกันได้ครับ
อ้าว
รอดูรอดูขอกำลังใจด้วยครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสามคนด้วยนะครับ แต่เอาจริงๆนะ
ไปเถอะให้เวลาแล้ว
ไม่พี่แต่ว่า
สู้ๆสู้
คือเรียงอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แบบ วัยรุ่นวัยกลางคนแล้วก็
พี่อุตส่าห์เสียสละแล้ว
ก็ยังตบท้ายไว้
ๆอ่ะ
เด็กมันพูด
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้อภัยเขาเถอะนะ ให้อภัยเด็กเถอะนะฮะ
อุตส่าห์เสียสละแล้วมันก็ยังขยี้อีก
อ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกพี่ใครที่อยากดูพวกเราเล่นเกมแบบจริงจังไปดูได้ที่วันฟินเฮาส์นะ
นะครับ
ใช
ครับผม
ครับ
่
ไปดูกันได้เพราะว่าตอนนั้นเราจริงจังกันมาก นะครับผมใครว่างก็ไปดูกันได้ครับเอายังไงต่อยังไง
ใช่ อ่ะเรามีโชว์กันอีกนี่
เฮ้ยใช่เรามีโชว์อีกแต่ว่าอัปเดตหน่อยก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวอัปเดตงานหน่อย
เอ้ยอัปเดต
งานกันสักหน่อย
เห็นว่าไปถ่ายกับพี่หมอมา
ใช่
ได้ข่าวมาว่าหนักหน่วง อะไรมันหนักหน่วงนะแบบ
อะไรหนักหน่วง
อะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ย ผมไปถ่ายซีรีส์มาแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
ได้ข่าวมาว่ามันหนักหน่วงมาก
ผู้กำกับมือทอง
เฮ้ย
เอามือไปเคลือบทอง
เฮ้ย
ไม่เล่นนะโอเคโอเคผ่าน
โอ้ย
ขอโทษ คือจะบอกว่าเข้มข้นมาก
เอามา
เข้มข้นมาก
คือถ้าใครได้ดูคุณชายไหมครับ ใครได้ดู
ใครเล่น
Law of Attraction ไหมครับ
อะไรนะครับพี่ ขออีกรอบหนึ่ง
Law of Attraction
Law of Attraction
แต่คุณชาย
คนอื่นพูดเรื่องตัวเองดีหมด แต่ทำไมตัวเองพูดไม่ได้
เองรู้เรื่องไม่ได้
ใช่แล้วคือเรารู้เลยว่า โหนี่คือจุดแข็งของช่องวัน
ครับ
ครับ
แข็งจริงคุณหมอคือเขา
หัวแข็ง
เนี่ยเก่งจริงๆนะทุกคน
ครับ
คุณชายดีไหมครับ จริงไหม
จริง
มันยังไงอะแววตาคุณมันแบบมันมีอะไร
มันเข้มข้น
เข้มข้นมากเลยครับ
แต่มันเข้มข้นแค่ไหนอะ
มัน
spoil แฟนๆได้ไหมเชื่อว่าแฟนๆต้าอู่ออฟโรดอยากดูใช่ไหม
spoil นิดนึงอ่ะ spoil นิดนึง
คือ อยากฟัง spoil ใช่ไหม ถ้าอยากฟังขอเสียงหน่อย
อ่ะนิดนึงนิดนึง
เฮ้ยเราต้องเท้าความกลับไปตั้งแต่กรุงสมัยรัตนโกสินทร์
เขากรี๊ดมาขนาดนี้แล้ว ครับผม
เล่าเป็นละครพีเรียดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ฮะ
ไม่เกี่ยวนะ
เตรง
เตรงเตรง
เอาเราต้องอยู่ฝั่งที่
อ๋อ
ยังไงยังไง
ยังไงพี่
เป็นยังไงเป็นยังไงเรื่อง
ก็มันเป็นเรื่องราวครับ
แม่
ยังไงยังไงอ่ะรู้กันแค่นี้สี่คนรู้กันแค่นี้
ยังไงนะเรื่องราว
รู้เรื่องราว
คือมันเป็นเรื่องราวของบุญพาวาสนา
อ๋อ บุพเพสันนิวาสแบบสองคนมาเจอกันอย่างนี้เหรอ
ถ้าบุพเพสันนิวาสมันจะเป็นเหมือนช่องสามไม่ได้
ไม่คำพูดคำพูด
อ๋อเขาพูด
คำพูดคำพูด
มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ อ่า
เออเออเออ
มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
ยังไงนะ
เฮ้อ
เอาเดี๋ยวผมพูดเร็วๆแล้วกันเรื่องราวมันมีอยู่ว่า
อ๋อ
มันก็เร็วเกิน
พี่ มีเงินให้ผมสัก700,000ไหมล่ะ
เอาไปจ่ายค่าปรับเหรอ
เอาไปจ่ายค่าปรับเดี๋ยวพูดเลย
จ่ายค่าปรับ
เอางี้ดีกว่ามันพอ spoil เป็น
เอาเป็นว่าอีกไม่นาน
มันพูดอะไรบ้าง พูดให้แฟนๆได้ฟังหน่อยที่มันสามารถพูดได้
อ่า ก็จริงๆอยากจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ทำให้พวกเราสองคนทั้งสองคนโตขึ้น
ใช่
ใช่เป็นการทำงานที่ มันคือนี่แหละคือความแบบการถ่ายละครการถ่ายซีรีส์การถ่ายแบบ
ครับ
คือการแสดง แบบรู้สึกว่าการที่เขาคือเราโตขึ้นเราได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากผู้กำกับเรียนรู้หลายๆอย่างจากทีมงานเรียนรู้หลายๆอย่างจากประสบการณ์หลายๆอย่างของทุกคนทำให้พวกเราทั้งสองคนรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า ครับ
เรื่องนี้คือแบบเรายังไม่รู้อะไรอีกเยอะมากๆแล้วก็มาเติมเต็มในสิ่งที่พวกเราแบบ ยังไม่รู้นะครับผมก็
อือหือ
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเพราะว่าพวกเราเนี่ยยังใหม่มากๆกับการแสดงแล้วก็เต็มที่มากๆด้วย
แล้วคราวนี้ มันทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันรักกันมากขึ้นไหม ในการไปถ่ายละคร
คือยังไงครับ คุณต้าห์อู๋
คุณต้องพูดว่ายังไงคุณต้องบอกว่า
พูดเลยต้องพูดแล้วต้องพูดแล้ว
คือยังไงครับน้อง
ต้องพูดแล้วว่ายังไง
โอ้
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
อย่านะ
ไม่ ผมล้อแฟนคลับเล่นเฉยๆ
ยังไง
ยังไงยังไง
คือกองนี้ค่อนข้างจะซีเรียส
ครับ
ครั้งที่แล้วเราเคยบอกว่าเอ้ย อูกี่เปอร์เซ็นต์ครั้งนี้คือต้องบอกว่า it's all character
อืม
it's all actor
เออ
ฮัลโหล
เฮ้ย ผมอ่านโชว์นี่ในละครนี่แบบนี้เลยไหม
ฮะ
ยิ่งกว่านี้
หรือยิ่งกว่านี้อีก
โทรไปหาโปรดิวเซอร์มาแล้ว
ขอร้องเถอะเปลี่ยนเรื่องพูดถึง
โอเค อ่ะ
700,000นะ
พูดถึงเราสองคนแล้วถามผมถึงพี่แจม
พวกพี่สองคนบ้างดีกว่าในปีนี้
พี่แจมพี่ฟิล์มบ้างดีกว่าอัปเดตยังไงบ้างครับช่วงนี้
เห็นไหมล่ะ
มาอีกแล้วอ่ะ
เห็นไหมล่ะพี่ก็พูดไม่ได้
ไม่ใช่ เราต้อง
ได้
ให้เขาฟังทั้งหมดก่อน
แต่ผมเห็นคุณนะ
ครับ
ตอนเวิร์กช็อปอะ
เวิร์กช็อปเรื่องอะไรเจ๊
ผมเข้าไปดูคุณอยู่
อ๋อ
เรื่อง
ก็มีเรื่องนี้ที่ทุกคนยังไม่รู้อะเหมันตะวันรอนอ่ะ
รู้หมดแล้วยกเว้นพระเอกไม่รู้ว่าตัวเองเล่นเหมัน
เขาแกล้งไม่รู้กันเขาไม่รู้เขาบอกไม่รู้ว่าใครเล่น
เขาหรือ
เรา นั่นแหละงั้นก็
ฝากละครตัวเองฝากละครตัวเอง
ฝากด้วยครับก็ละครที่ทุกคนรู้นะครับผมก็ <laughs> ทุกคนรู้ยกเว้นผม
ละครอะไรครับอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ มีอะไรอีกนะ
คุณเขารู้หมดแล้ว
ไม่ใช่อีกเรื่องอ๋ออีกเรื่องนึงก็รู้แล้วเหรอรู้เหรอ
รู้ยัง
รู้เยอะเหรอ
อะไรนะ ไม่ได้ยิน รู้แล้วรู้เอาเป็นว่ารู้แล้ว
เรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไร
อ่ะแล้วของพี่ฟิล์มมีไหมฮะ
อ่ะแล้วของพี่ฟิล์มอ่ะ
ไม่ใช่แม่เขาพูดหน่อยเหรอ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรหนึ่งสองสาม
เขาบอกว่ารู้เรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรนะพี่เฉลยเลย
เรือนชนแสง
เรื่อง
เรือนชนแสง ก็เห็นมาเนี่ยเป็นโปรโมทไปเวิร์กช็อปกันมาครับไปเวิร์กช็อปกันมาเดี๋ยวก็เริ่มถ่ายทำแล้ว
ตั้งหน้าตั้งตารอดูผลงานกันนะครับ
ยืนยันครับผมมีให้ดูตลอดทั้งปีแน่นอนแล้วก็แจม solo single นะครับ
มันยังไงครับ
ประกาศบอกไปแล้ว
สุดยอด
ยังไงก็ทำแน่นอนนะตอนนี้กำลังทำอยู่เป็นเพลงที่เพราะมากอันนี้บอกไว้ก่อนเลย
เพลงช้าเพลงเร็วได้ไหมเพลงช้าเพลงเร็วบอก spoil ได้ปะ
คือตัวตนผมอะนั่นเลยแบบนั้นเลยครับ
อ๋อ
ไม่บอกว่าเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วแต่บอกแค่นี้พอ spoil เยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนแบบต้าห์อู๋
700,000เหรอ
spoil เยอะไม่ได้
จริงเหรอแม่700,000เหรอ
แม่บอกว่า9
โดนแล้ว
เอาเลย
โดนแล้ว
เออตามพี่ฟิล์มแล้วฮะ
อ่ะพี่ฟิล์มแล้วครับ
ครับ
<laughs> ข้ามไปเหรอ
เหมือนเราได้เอ๊ะ
ผลงานของผมทุกคนรู้หมดแล้วตอนนี้
ครับ
ครับ
ก็มี วิมานสีทองเพิ่งจบไปกำลังถ่ายทำไปแล้วคือเกม
อ่าฮะ
เมีย 2014
รักปฏิ
นะอะไรวะ
ครับขอร้องเถอะ
ครับ
เลิกขับกี่โมง
อ่ะต่อ
ไม่เผื่อทุกคนไม่อยากดูโชว์แล้วก็มีเกมรักปาฏิหาริย์นะครับกำลังเริ่มถ่ายทำไปแล้วแล้วก็แม่หยัวจะเริ่มถ่ายทำกลางปีนี้
ครับ
ครับแล้วก็ผลงานอื่นๆก็รอติดตาม
ฟอร์มยักษ์ ฟอร์มยักษ์ฟอร์มยักษ์
ความยักษ์อย่างแน่นอนครับ
อยากมากนะครับผม
เราติดตามด้วยนะครับ
และผมเชื่อว่าตอนนี้นะฮะ ทุกคนอยากจะ recap ไปถึงความสัมพันธ์ของน้องๆทั้ง 3 คนจากซีรีส์ Across the
Across the Sky
The Sky
Sky
ฉะนั้น
ครับ
เราจะมี
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
วิทยา
VTR
ตอน
ตอน
ที่เราซ้อม
ซ้อม
อ่า
มาให้ดูนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลย
ครับ
ไปดูเลย
ครับ
ขอเสียงให้น้องๆด้วยครับ